วันนี้มีแอปตัดต่อแอปหนึ่งเป็นน้องใหม่นะครับในช่วงเปิดตัวมาจริงๆ เปิดมาสักพักแล้วในช่วงต้นปีเป็นจาก ไอ จี ทุกคนเป็นชื่อแอปว่า Edit นะทุกคนนี้บอกเลยว่าการใช้งานคือรู้สึกว่า interface อะไรของเขาใช้งานง่ายมากๆ เหมาะสำหรับมือใหม่และสายฟรีมากๆเนาะ โดยเขาจะมีแถบการใช้งานทั้งหมด ห้า แถบ แถบแรกก็จะเป็นแถบไอเดีย จะเป็นเหมือนกระดาษโน้ตไว้โน้ตไอเดียต่างๆ แล้วก็จะเป็นคลิป reel ที่เราเคยเซฟไว้อะไรจากเนี้ย ก็สามารถดูได้จากตรงนี้ได้ตรง แล้วก็สามารถเอาเป็นไอเดียของเราได้ก็ชัดเจนเนาะเป็นแถบไอเดีย แถบที่สองเนี่ยเป็นแถบ reel สามารถเลื่อนดู reel ผ่านแอปพลิเคชันนี้ได้เลย เรียกว่าสะดวกมากๆเลย แล้วก็สามารถกดใช้เสียง ถ้าเราจะใช้เสียงจากคลิปนั้นได้เลย ก็เอาไปตัดต่อกันได้ แถบที่ สาม ก็คือแถบโปรเจกต์ตัดต่อเนาะ อันนี้เดี๋ยวมาพูดกัน แถบที่ สี่ เป็นแอปพลิเคชันกล้องประมาณนั้นเลย เป็นแอปย่อมๆของกล้องเลย สามารถปรับซูมปรับอะไรได้ถ่าย โฟร์ เค ถ่าย สามสิบ หกสิบ ได้หมดเลย อันนี้ปรับได้ เท่าที่ลองใช้อ่ะคือดีมากๆ ตอนนี้ลูกเล่นอะไรอาจจะยังไม่เยอะมาก เดี๋ยวรออัปเดตคิดว่าจะมีอีกเยอะ อันนี้บอกเลยว่าใช้งานง่ายไปลองเล่นดูตรงกล้องรู้สึกถูกใจ เดี๋ยวไว้จะมาลง detail ไว้อีกทีหนึ่งนะ แถบที่ สี่ ก็จะเป็นแถบข้อมูลเชิงลึกก็จะเป็นข้อมูลหลังบ้านของ Account เรา อ่า ก็จะเป็นข้อ โดยวันนี้แถบหลักๆที่เราจะมาดูก็คือในแถบของการตัดต่อ แถบตัดต่อ interface ใช้งานง่ายมากๆ เหมาะสำหรับมือใหม่จริงๆเนาะ เป็นแอปฟรีด้วยตอนนี้ที่ยังไม่ยังไม่ได้มีการคิดค่าบริการอะไรเลยนะ เป็นแอปฟรีเนาะหนึ่งเลยที่ชอบมากคือเสียง มีเสียงให้เลือกใช้เยอะมากๆ แต่ว่าจริงๆเสียงเนี่ยมันก็ต้องไปดูอีกทีว่าเราจะเอาไปลงในช่องทางไหนเนาะ แต่ข้อดีก็คืออย่างน้อยก็มีเสียงให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้คือข้อดีเลยมีเสียงให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะ สอง คือข้อความแถบข้อความก็ปรับลูกเล่นได้เยอะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์ฟอนต์ต่างๆ ก็มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะ เอาจริงๆนะ ลูกเล่นต่างๆ ปรับสีปรับขอบปรับความสว่าง ลูกเล่นอันนี้ปรับได้เหมือนอ่าก็เหมือน ไอ จี นั่นแหละบอกเลยใช้งานสะดวกมาก มีแถบเสียงเนาะสามารถ voice over เสียงผ่านตรงนี้ได้โดยตรงเลยก็ดีมากๆเลย อันนี้ก็สะดวกเป็นสิ่งที่เราต้องใช้บ่อยเนาะมีแถบคำบรรยายก็คือ subtitle อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ overlay อันนี้คือใช้บ่อยมาก สามารถทับคลิปซ้อนคลิปได้ อันนี้ดี แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงต่างๆ ก็มีให้เลือกใช้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมเนาะอันนี้คือจากการใช้งานสติกเกอร์อะไรก็มีให้ใช้อยู่ประมาณหนึ่งก็จากที่ลองใช้งานดูรู้สึกว่าเอฟเฟกต์พื้นฐานเขามีค่อนข้างครบเนาะในแอปตัดต่อที่ควรจำเป็นต้องมีและต้องใช้เนาะ interface ใช้งานง่ายเอฟเฟกต์พื้นฐานครบ อันนี้ใช้งานเริ่มต้นได้เลยมือใหม่สายฟรี อันนี้เหมาะมากๆเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันตัดต่อที่แนะนำแล้วกันนะครับผมเนาะไปลองเล่นกันดูนะครับ